2 คืนค่ะ อันนี้ยังน้อยไปนะอาจารย์ จริงๆมันไม่พอด้วยซ้ำหนูได้เอาออก
อยากกลับบ้าน อุ้ยลืมตุ๊กตาจริงๆด้วย ตุ๊กตากูอยู่ไหนอะ
อยู่บ้านอ่ะ
อาจารย์หนูไม่มีตุ๊กตาหนูนอนไม่หลับนะ ลืมกางเกงในค่ะ
น้อยมาก หนูไม่อาบน้ำ2 วันแน่นอน โอ้อันนี้ก็ใกล้เกิน ตลก
โอ้ยนิ้วเสมือนดุ้นมา
ตอนนี้ก็จะขอนำนักศึกษาจำนวน 433 คนนี้มอบให้กับศูนย์ฝึกเพื่อที่จะฝึกอบรมให้ตามวัตถุประสงค์เพื่อที่จะบังคับบัญชาต่างๆต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
น่าจะทำได้ดี หรือดีกว่านะครับผลัดแรกก็ดูจากลักษณะการมารวมแถวตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับรู้สึกว่าเราจะ ตื่นตัวกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็โดนทำโทษไปบ้างตั้งแต่นี้ไปนะครับ2 คืน 3 วันนะครับพวกเราจะอยู่ในการปกครองของครูกับคณะครูฝึกนะครับทุกท่านที่เดี๋ยว ครูท่านจะมาแนะนำตัวพวกเรานะครับ ไม่มีอะไรที่ เราทำไม่ได้ ทำไม่ไหวทำไม่ทันนะครับตามสโลแกนของทหารเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราเข้ามาฝึกตรงนี้ฝึกรูปแบบของทหารก็จะใช้รูปแบบเดียวกันนะครับคือไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทัน
กลับหลัง น้ำหมดใช่ไหมลูกไปเติมครับ cooler มีน้ำเย็นไอ้ตู้น้ำนี่ก็น้ำเย็นนะครับไปเติมเลย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเนี่ย
บางคนกูเห็นอยู่เมื่อกี้กำลังหัน อย่างเงี้ย ชิดข้างลำตัวไว้มือ
เยี่ยม
เยี่ยมก็ได้
เยี่ยมก็ได้แต่หนูเห็นหนอนมันไต่ดื้อๆอาจารย์
น่ากลัว
น่ากลัวมาก อันนี้บอกหนู
ไม่หนูไม่ได้ยุ่ง
ไปไหม
อ๋อช็อต
ฟิวมาก
เหนื่อยนิดหน่อยที่ไม่หน่อย
ซ้าย ซ้าย
ยกเท้ามาด้วยครับ รับทราบ
53 54 54 นายค่ะ
1 2
นั้นท้ายจะเหนื่อยกว่าหน้าแต่เราก็ต้องไวตอนนี้เราจะต้องล็อกจุดของเราเลยนะครับ
แถว แถว ตรง
ดีมากเลยครับ
ถาดหลุมกินธรรมดาแต่อาจจะไม่มีการคุยกันเหมือนกับเรากินกับเพื่อน ก็มีกติกาแต่ถ้าเป็นนักเรียนนายร้อยหรือเตรียมทหาร เวลากินฉากลงฉาก การบังคับสร้างคนที่มีคุณภาพจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมบริษัทสร้างกฎกติกามารยาทขึ้น มันไม่ใช่เป็นองค์กรของครอบครัวองค์กรของครอบครัวเป็นองค์กรที่ อะไรก็ได้อภัยกันได้ แต่เข้าไปในองค์กรจริงๆแล้ว ยอมไม่ได้ ทุกคนต้องทำ
เมื่อก่อนโปลิเราเข้าค่ายแบบนี้ แบบเนี้ยแบบเธอนี่แหละนะครับปีหนึ่งเธอยังไม่ได้เข้าที่โปลิเต็มรูปแบบนะต้องเข้าโปลิ2 คืน 3 วันต้องเข้าแบบนั้น นะครับเข้าแบบนั้นเลยรุ่นเธอแค่2 วันถูกต้องไหมครับ1 คืน ค่ายปีหนึ่งเริ่มเข้าครั้งแรกเมื่อไหร่ปี 2532 เธอไม่เกิดอยู่ละเผลอๆคุณพ่อคุณแม่เธอยังไม่เกิดด้วยซ้ำ30 กว่าปีที่แล้วนั่นคือรุ่นแรกครูคือหนึ่งในรุ่นแรกครูได้เข้าค่ายครั้งนั้นนะครับ
อะไร หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกราบ
สัพพิติโยวิวัสสันตุ สัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวะตวนตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานาสิริสนิจัม วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุสาธุสาธุ
ดังนั้นแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะได้คนที่ดีมาเป็นผัวเป็นเมียเราเนี่ยคนในครอบครัวของเราเนี่ยวิธีการก็คือพระพุทธเจ้าได้มอบเครื่องมือมาให้พวกเราหมดนะเครื่องมือที่จะคัดเลือกคนที่มีคุณภาพได้แก่เรื่องศีลห้าอย่างศีลข้อที่หนึ่งปาณาติปาตาเราชอบไปแปลว่าห้ามฆ่า สัตว์ความจริงมันหมายถึงการทุบการตีการทำร้ายทำลายเบียดเบียนทั้งหมดก็คือความรุนแรงดังนั้นก่อนที่พวกเราจะแต่งงานกับใครเลือกใครมาอยู่ในครอบครัวจะต้องเช็คความรุนแรงของคนคนนั้นก่อนว่ามันมีความรุนแรงระดับใดโมโหขึ้นมาลงมือถึงระดับใดความรุนแรงทางวาจาทางร่างกายเป็นอารมณ์ความคิดเป็นยังไงถ้าพวกเราไม่กรองศีลข้อนี้เข้ามานะเจ้ากรรมนายเวรอาจจะหลุดเข้ามาเป็นผัวเป็นเมียเรา
ในเวทีโลกก็เหมือนที่เราอยู่ปัจจุบันโลกใบนี้อยู่แบบหวาดผวาแต่เราจะมีจุดศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติอยู่ที่ครูจะมาพูดถึงเนี่ยซึ่งพวกเราเคยเรียนรู้แล้วตั้งแต่เด็กๆเราจะเห็นตลอดเลยทุกวันถ้าไปโรงเรียนถ้าไปสถานที่ราชการจะเห็นชัดเจน
ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง แล้วยังไม่ได้เข้าเลยไปกันต่อ
วิ่งไปเลย
หาย ไม่ตลกไม่ตลก
ฟันเหลืองด้วยอ่ะ ถ่ายเลยนะคะเนี่ยสวัสดีค่ะ การรับชมกับวิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนานะคะ ก็เอกเพราะว่าเรามาเข้าค่ายเราก็ต้องเอกเป็น มันเป็น character ของตัวเล็กแค่นี้ถ่ายได้เมินเนาะ
ไม่ไหวจานเมื่อกี้เหมือนลิงเลยจานจานรู้ไหมท่าเมื่อกี้
แผ่นดินสไหวนะคะ เขย่าแบบนี้
ท่านี้เลยจานท่านี้เลย
แย่หนูเป็นมดส้มเลย
ตอนนี้บ่าย 2แล้วอยู่ในป่าไปกันต่อ
บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลเลิกแล้วนะครูอยากให้พวกเรานั้นได้สนุกสนานครูขอเปิดกิจกรรมคืนสังสรรค์วันอำลาณบัดนี้ครับ
ท่านประธานทรงอยู่ด้วยนะครับ ขอเชิญสีเหลือง
สีเหลือง
ลุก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  ลุกขึ้นมาแสดง
วันนี้พวกเราจะมาแสดงละครเรื่อง
โคตรพ่อค่ะ
อุ้ยเลิศเนาะชื่อ ว่าโคตรซิ่งนะคะไป โคตรซิ่งนะคะโทรบอกพ่อว่าจะกลับไม่เกิน2ตัดภาพค่ะตัดภาพตัดภาพ
อาโปกหลังรู้ไหมคะ เห็นหน้าเยิ้มแบบเนี้ยเติมแน่เลย
หน้ากระดาน3แถวเปิดระยะมาหาเฮ้ย หนึ่งสอง แถวตั้ง
เขียว สีเขียว
คุณครูจะมองในเรื่องของการปฏิบัติว่าเราตั้งใจหรือเปล่ามากกว่าผิดถูกไม่เป็นไรหรอกความเข้มแข็งมันสื่อถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของพวกเรานะครับในสีน้ำเงินเสียงดังฟังชัดแทบไม่มีที่เตีย
แถวตอนสามแถวมาหาข้าพเจ้า หน้ากระดานสามแถวหาข้าพเจ้า
ต่อปวสแล้วไม่ตกงานแน่นอนจบโปลิแล้วเนี่ยเน้นย้ำเลยนะครับจบโปลิแล้วเนี่ยจบปวสโปลิเน้นการทำงานในสถานประกอบการในอู่ในห้างร้านในบริษัทต่างๆนะครับดังนั้นอยู่วิไลต้องตั้งใจเรียน 2 อยู่วิไลต้องลงมือทำเอง 3 อยู่วิไลต้องไม่เกี่ยงงาน 4 อยู่วิไลแล้วต้องประสบความสำเร็จในการเรียน